สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ออกมาขายขนมจีนนะฝนตกตีห้าครึ่งค่ะทุกคน <laughs> ฝนตกตีห้าครึ่งค่ะ ลุงมวลได้ขายขนมซาลาเปาหมดหรือยังแล้วลุงมวล โอ้ยฝนตกหนักมากเลยค่ะทุกคน วันนี้แม่ค้าร้องไห้ค่ะ แรงมากเลยค่ะมืดฟ้ามัวดินมาเลย โชคดีนะ ตอนตีหนึ่งไม่ตกนะมาตกตอนตีห้าครึ่งค่ะเพื่อนๆมารับชมบรรยากาศตอนฝนตกค่ะอันนี้ก็สโหนน้อยค่ะ <laughs> น่ารักมากเลยขายขนมจีนคู่กับยายไก่ค่ะ โอ้ยสนใจ อ่าอ่าหลวงพ่อก็มาบิณฑบาตเดี๋ยวนะ
อ้าว ครับครับ
นะ เอาเอามาเขาแต่เอาน้ำจุกเอาเอา
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาของเขา
ขายดีขายดี
เดี๋ยวใส่บาตรก่อนนะคะใส่บาตรก่อนค่ะ
อ่าว่า โดนรับ
ใส่บาตรก่อนนะคะ ยายไก่จะใส่บาตรค่ะสาธุ ฝนตกหลวงพ่อก็มาบิณฑบาตอาสาธุค่ะ
ใส่เราครับ ไปเลยผมว่าหลับเลย เฮ้ย เออใครใครคิดดิ ที่คนหลับเลย เออใครใคร โน่นโน่น อ้าว สัพพิติโยวิวันจันตุสัพพะโรโควินัส สัพพมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิส ยะสุขังปจายโน ยะตาโลธรรมะปัจจันโตอายุโนสุขัง พระลังสุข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 ัง สุริยะตังสุขังสังฆะตังสุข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 ัง สุขัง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  สุขัง
สาธุสาธุสาธุหลวงพ่อขอให้ข้าพเจ้านงนารักประทองมีความสุขค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนค่ะมีความสุขกันทุกคนเลยวันนี้ฝนตกอากาศดีค่ะ หลวงพ่อ ก็มาบิณฑบาตฝนตกเนาะเปียกหมดเลยค่ะ หลวงพ่อก็เปียกหมดฮะ
พอแล้วเดี๋ยวมันโดนเกิน
บอแมนให้ทิปยาวไปเลยอืม มารับชมบรรยากาศค่ะ อยากทายไปเลยวันนี้ มารับชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศหลังฝนตกค่ะโอ้บรรยากาศฝนตกค่ะตกแรงมากเลยตกแรงค่ะตกแรง ตกแรงมากๆเลย อ๋อตกแรงแรงแรงอ่ะ ตกแรงนะคะ วันนี้ฝนตกแรงในหน้าร้านนะเนี่ย ตรงนี้แหละที่ว่ายายไก่มาขายขนมจีนก็ตรงนี้แหละค่ะ ตกแรงตกแรงค่ะ ถ้าตกแบบนี้นานๆน่ะ น้ำท่วมค่ะ ตลาดมหาชัยน่ะ ถ้าตกแบบนี้น้ำท่วมค่ะ อันนี้ก็เริ่มน้ำท่วมแล้ว ลุงมอนโทรไปหาใครอีกแล้ว น้ำก็เริ่มท่วมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ โอ้ย ดีนะที่ขายของได้บ้างแล้วนะ ของก็ยังขายได้บ้างแล้ว แต่ว่าฝนตกไม่หยุดค่ะ ตกตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ ฝนตกไม่หยุดเลยค่ะ มามาชมบรรยากาศค่ะ มาชมบรรยากาศฝนตกเด้อค่ะ ฝนตก แม่ค้าก็หงอยกันเนาะ น้ำท่วมอีกแล้วงานนี้ งานนี้ก็น้ำท่วมอีกแล้วค่ะ หลวงพี่เขาก็บิณฑบาต หลวงพี่หลวงพ่อก็มาบิณฑบาตค่ะ ไม่หยุด ฝนตก เออ ฝนตกยังไงก็ต้องมาค่ะ หน้าที่ของสงฆ์ สวัสดีค่ะ ใส่ตรงนั้นแหละค่ะ ใส่ตรงนั้นแหละ ตกแรง ตกแรงค่ะ ตกแรง แป๊บเดียวน้ำท่วมแล้วเนาะ อันนี้น้ำท่วมนะ น้ำท่วมค่ะ น้ำท่วม อันนี้ขนมจีนนะคะ ขนมจีนนี่จะไปส่งลูกค้านี่ขนมจีน จะไปได้ไหมเนาะ ขนมจีนนี่เตรียมไว้จะไปส่งลูกค้าค่ะนี่ เตรียมไว้แล้วเนี่ย เขาจะขายได้ไหมวันเนี้ย อันนี้เขาจะขายได้ไหมเนาะ ขนมจีนนี่ อันนี้ก็คือน้ำยาค่ะทุกคน น้ำยา อันนี้ก็คือน้ำพริกค่ะ น้ำพริก น้ำพริก ฝนตกค่ะ ฝนตก ใบเตยก็แย่อีกแล้วนะวันนี้นะ ดวงไม่ดีนะ ฝนตกนี่ดวงไม่ดี
ตอนนี้เราขายได้
เออ ฝนหยุดก็ขายได้ มารับชมบรรยากาศฝนตกค่ะ ตกเรื่อยๆเลยนะเนี่ยเนี่ยก็เริ่มส่างแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มส่างแล้ว โอ้ยน้ำท่วมมากเลย ตลาดมหาชัยตอนนี้ฝนตกน้ำท่วมค่ะทุกคน ฝนตกน้ำท่วมนะคะ ฝนตกน้ำท่วม ลุงมวลก็ยังเหลืออยู่ ถนนหนทางก็น้ำท่วมนั้นเนี่ย
รถติดแถวมาถึงรถติดโอ้ย
ว่าถนนหนทางก็น้ำท่วมแล้วฝนตกแรงขนาดนี้นะ ตลาดมหาชัยท่วมแป๊บเดียวก็ท่วมแล้วเนาะ ฝนตกแป๊บเดียวก็น้ำท่วมนะตลาดมหาชัยอ่ะ แม่ค้าก็ร้องไห้นะขายตอนเช้า ไม่ได้ตังค์
ยังไงเจ๊มารีมา
เจ๊มาเรียเหรอ
ถังน้ำยางเลย
อ่ะเชิญ เจ๊มารี เอ้ย ว่าไงน้องใบเตย เดี๋ยวให้ฝนส่างหน่อยจะเอาผ้าคลุมหัวไป มารับชมบรรยากาศหลังฝนค่ะ ฝนก็เริ่มส่างแล้วนะตอนนี้ ตกแรงนะฝนตกแรงค่ะฝนตกแรง จ้าจ้าขนมจีนห้ากระจาดจ้าเดี๋ยวใส่ให้เลยค่ะ
จากมือด้วย
นี่ไง
ของใส่ถุง
เอาไหม
มีไม่ของ
ไม่หยุดหรอกทั้งวันแหละวันเนี้ยเหมือนเมื่อวานนี่แหละทั้งวันเลย
ไม่โทรมาบอก
ฝนนะ
ถ้ามันไม่โทรก็ไม่ต้องมาวาง ขายได้